สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูเจ๊ปลูกผักบุ้งกันนะครับ ครับ การปลูกผักบุ้งนั้นก็จะต้องมีบ้างนะครับสำหรับเรื่องฉีดยานะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นนะครับที่ฉีดหลักๆเลยนะครับ จะเป็นฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงนะครับ ส่วนโรคแมลงนั้นนะครับพวกหนอนพวกเพลี้ยอะไรนี้ ผมก็จะดูตามอาการถ้าไม่มีนะครับ ถ้าโรคแมลงเหล่านี้ไม่มีผมก็จะไม่ฉีด บางครั้งผมก็จะฉีดแค่ ยาฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงนะครับ หรือยาเชื้อรากันรากเน่าโคนเน่าบ้างเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ มีผู้ติดตามของผมถามเข้ามาเยอะนะครับว่าผมใช้ฮอร์โมนอะไร ทำไมผักบุ้งของผมถึงได้ยอดใหญ่ ยอดยอดอวบ นะครับ ขาวอวบใหญ่อะไรแบบนี้ เขาคิดว่า หรือสงสัยว่า ผักบุ้งของผมนั้นคงจะมีฮอร์โมนอะไรดี ซึ่งจริงๆแล้วผมขอยืนยันกับทุกคนได้เลยนะครับ ยอดฮอร์โมนใหญ่ขาวอวบผมไม่เคยใช้เลยนะครับ ผมจะใช้อยู่แต่ ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงเท่านั้น แล้วก็ถามกลับมานะครับว่าทำไมจะต้องใช้ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงบ่อยๆ ครับ ผมมีความเชื่อว่าผักบุ้งของเรา หลังจากที่ปลูก ได้ประมาณ1เดือนแล้วนะครับ เราจะต้องใส่น้ำเข้าไป นะครับ เราจะต้องใส่น้ำเข้าไป และการใส่ปุ๋ยนั้นก็จะต้องหว่านลงไปบนแถวของผักบุ้ง ซึ่ง เหมือนพูดง่ายๆว่าใส่ปุ๋ยลงไปในน้ำนั่นเองนะครับ ผมมีความเชื่อว่าถ้าระบบรากของผักบุ้งไม่ดี ผักบุ้งจะกินปุ๋ยได้ไม่ดี แล้วก็จะทำให้สิ้นเปลืองปุ๋ยนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ถ้าผักบุ้งรากไม่ดีนะครับ เขาก็จะกินละปุ๋ยไม่ดี ปุ๋ยที่เราหว่านลงไปก็จะเสียหายนะครับ และถ้าผักบุ้งกินปุ๋ยได้ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆนึกออกไหมครับว่า ปุ๋ยมีความเค็มนะครับ ปุ๋ยมีความเค็มก็ความเค็มของปุ๋ยนี้นะครับ ก็อาจจะไปทำให้ ไม่ใช่อาจนะครับ ถ้าใส่เข้าไปมากๆ ถ้าระบบรากของผักบุ้งไม่ดีนะครับ ผักบุ้งไม่สามารถนำปุ๋ยไปกิน หรือไปเป็นประโยชน์ต่อผักบุ้งได้หมดนะครับ ความเค็มของปุ๋ยจะไปทำลายระบบรากของผักบุ้ง นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมเคยศึกษามาแล้ว ซึ่งสมัยก่อนผมก็ปลูกผัก ผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วนะครับว่าทำไมผักบุ้งของผมถึงเป็นรากเน่าโคนเน่าบ่อยๆ ทั้งๆที่เป็นช่วงฤดูฝนที่ผักบุ้งควรจะปลูกได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึง ปรับนะครับ ปรับตัวนะครับ และก็ศึกษา ว่าจะทำยังไงให้ผักบุ้งเขารากดีๆ เพราะผักบุ้งเขาลอยแพอยู่ในบ่อนะครับ ครับ ผมก็เคยไป พูดคุยอยู่กับ ร้านขายยานะครับร้านขายปุ๋ยขายยา เขาก็แนะนำมานะครับ นานแล้วนะครับ คนขายก็แนะนำมาบอกว่า ควรที่จะใช้ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าผักบุ้งของเราสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารากจะเยอะตรงส่วนยอดที่เราตัดไปขายนะครับ ถ้าเขางามสมบูรณ์ดี ความงามของผักบุ้งนะครับ เขาก็จะเลื้อยหนีระบบรากที่จะติดต้นนะครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ